สองแสนกว่าบาท Facebook นี่เขายืนพื้นเลยวันละแปดสิบตัวเอ้ยพี่ก้าวเข้ามาแล้วอ่ะผมมีอะไรให้พี่บ้างเราไม่มีแผนเราเราทำแบบก็คือทำเลย สวัสดี CHEEZELOOKER ทุกท่านนะครับผม โจ้ครับ ณศิพงศ์ วัชรพงศ์ชวลิตครับเป็นเจ้าของร้าน Sold The World ท่านนิยามจริงๆเลยน่าจะเป็นแบบพวกนักรบอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนเราก็เจอมาทุกๆอย่างแล้วก็ทนมาทุกอย่างแล้วอะเราสู้อยู่ทุกวันนี้มันก็คือเหมือนสู้กับตัวเองด้วย ผมชอบสไปดี้นะครับด้วยความที่มีอุปสรรคแหละแต่เราไม่ได้ซีเรียสกับมันถึงขั้นแบบว่าต้องไปเครียดไปอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมชอบแต่งตัวอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราใส่อะไรแล้วมันอินมัน get อะครับเราก็จะ select มา เพื่อที่มาปล่อยต่อด้วยอะไรประมาณนี้ เริ่มมาจากการฟังเพลงเลยก็คือถ้าเริ่มเริ่มฟังจริงๆอ่ะแบบจริงๆจังๆเริ่มแบบศึกษาอะไรอย่างงี้ด้วยก็ช่วงประมาณอายุสิบสี่ สิบห้าครับม.ต้นเลยฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออเรา get กับวงวงเนี้ยเราก็เพิ่งรู้ว่าแบบแต่ละวงมันมีเสื้อด้วยประมาณนี้ครับก็เลยเริ่ม select เสื้อที่เราชอบขึ้นมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนแน่นอนก็แบบ Oasis Nirvana อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เดี๋ยวนี้เราก็ฟังทุกแนวหลากหลายขึ้น ทุกวันนี้ก็คือมันกว้างขวางมากกว่าเดิมเยอะเลยครับจากเมื่อก่อนแค่ประเทศหนึ่งในเอเชียอย่างสมมติว่าที่ไทยเราก็จะมีแค่ที่ไทยที่ญี่ปุ่นแต่นี้กว้างแบบไปถึงลาวไปถึงกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยสังคมด้วยครับที่มีโลกของออนไลน์เข้ามาเกี่ยวมันก็เลยทำให้มันดูโตไวมากผมก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆก็คือน่าจะดี ส่วนตัวคิดว่าคนที่เข้ามาเล่นน่ะเขาน่าจะหลงไหลกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างเช่นสมมติว่าผมอะชอบวงเนวาน่าซึ่งเนวาน่าวงเขาไม่ได้เล่นในปัจจุบันแล้วก็ถือว่าแบบเราอาจจะต้องก้าวเข้าไปศึกษาเพื่อที่จะแบบเอ้ยรู้จักกับวงวงนี้แล้วมันก็ยังมีเสื้อยืดที่แบบเราพอจะได้เห็นบ้างครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออพอเราใส่พอเราเห็นลายเสื้อพวกนี้เราอาจจะคิดถึงวงเก่าๆบ้างไม่ว่าจะเป็นเสื้อภาพยนตร์เสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเกิดขึ้นในอดีต แล้วพอเรามาเห็น ในจุดๆเนี้ยเราก็ยังคิดถึงว่าแบบมันเคยมีนะมันมันน่า select เก็บมาเพื่อที่จะรำลึกถึงอะไรประมาณนี้ครับ ผมเป็นคนที่เปลี่ยน เปลี่ยนแนวการแต่งตัวมาค่อนข้างที่จะแบบก็เยอะพอสมควรนะครับ select ตามที่แบบตามชอบเลยผมไม่ได้ fix เลยว่าผมจะแต่งประมาณไหนหรือแนวไหนอะไรเงี้ยครับบางทีเลือกเสื้อผ้าขึ้นมาก็คือเลือกจากความชอบแล้วก็ลองมา match ดู ส่วนตัวคิดว่าเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่แบบยุคมหาลัยครับเพราะว่ามันมันกว้างขึ้นแล้วก็ด้วยด้วยสังคมที่อ่ะตอนนั้นก็เริ่มมีกฎเกณฑ์แล้วที่ว่าเราต้องแต่งตัวแบบนี้ไปมหาลัยต้องแบบใส่ชุดประมาณนี้ใส่คุมโทนประมาณไหนอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าด้วยความชอบผมใส่ คือผมใส่ทุกอย่างแหละแต่บางทีเราชอบใส่ขาสั้นด้วยซ้ำมันก็ใส่ขาสั้นไปมหาลัยไม่ได้ใช่ก็เลยแบบคิดว่ามันก็ตามยุคตามสถานะเรานะตอนนั้นด้วยครับ ผมชอบรองเท้ามาก่อนใช่เราเราจะเป็นคนที่ select รองเท้าก่อนใครเพื่อนเลยเราก็คิดว่า item เนี้ยมันต้องเลือกในแต่ละวันคือมันต้องเลือกอย่างเสื้อเรายังพอแบบหยิบมาก่อนแล้วเราก็แบบไป match แต่สุดท้ายคือมันต้องจบด้วยรองเท้าเพราะผมต้องใส่รองเท้าออกจากบ้านเป็นคู่สุดท้ายเลยมันมันก็ต้องเลือกนิดนึงว่าเอ้ยคู่นี้มันมันเข้ากับกางเกงตัวนี้หรือเปล่าเสื้อตัวนี้หรือเปล่าผมเลยแบบใส่ใจกับรองเท้ามากที่สุดครับ จริงๆคำว่า Sold the World เนี่ยมันเป็นเหมือนเนื้อเพลงของ David Bowie ครับก็คือ The Man Who Sold the World คือผมเป็นคนชอบเสพดนตรีมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็ เราอะชอบ Nirvana เราชอบ Kurt Cobain ซึ่งผมฟังเพลงนี้จริงๆอะนะตอนนั้นคือคอนเสิร์ต Unplugged แล้วเขาก็ร้องเพลงของ David Bowie ก็คือ The Man Who Sold the World ผมก็เลยเอาเอาคำนี้มามาใช้เป็นชื่อร้านก่อน ก็คือเริ่มจากเสื้อยืดที่เป็นเสื้อกระสอบเราใช้เงินเพียงแบบ หลักประมาณ ห้าพัน บาทหมื่นหนึ่งอะไรครับแล้วก็เปิดกระสอบขายเสื้อหลักสิบหลักร้อยมาก่อนเหมือนเราก็ขายมาทางไลฟ์สดอะครับเราเริ่มจาก Instagram ก่อนแล้วทุกวันนี้ก็ขยายแพลตฟอร์มคือที่นี่จริงๆเปิดก่อนเราอะตั้งใจว่าจะเปิดเป็นร้านรองเท้าด้วยซ้ำคือไม่ใช่ Sold the World ด้วยแต่พอเปิดไปแล้วเนี่ย ตอนนั้นมันก็มีแบบอุปสรรคอะไรมากมายเราก็เลยเริ่มคิดไอเดียใหม่ว่าเออจากเป็นร้านขายรองเท้าเนี่ยอยู่ๆเราก็เปลี่ยนเป็นร้านเสื้อเลยเพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นมัน ยุคโควิดด้วยครับแล้วเราก็เลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆด้วยการที่เราเอออยากลองซึ่งตอนนั้นผมเก็บเสื้ออยู่จำนวนหนึ่งซึ่งเราไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาเป็นพ่อค้าอย่างนี้เลยด้วยซ้ำเราไม่มีแผนเราเราทำแบบก็คือทำเลย เราดูแลคนที่เข้ามา support เราอ่ะอันนี้คือผมอ่ะใส่ใจมากด้วยความที่เขามาเสียเงินกับร้านเราอ่ะเราก็คิดว่าอย่างน้อยเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับเอ้ยพี่ก้าวเข้ามาแล้วอ่ะผมมีอะไรให้พี่บ้างยกนอกจากเสื้อคือมันได้อะไรอื่นๆไปมากมายแบบเอ้ยไม่ว่าจะเป็นการ take care ที่เราสร้างจัดสรรระบบมาให้มันมีแบบระบบ member ระบบ วี ไอ พี ระบบ ดับเบิลยู ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่เราจะได้ดูแลเขาแบบสำคัญยิ่งขึ้นนะครับ แพงสุดที่ผมขายน่าจะเป็น เนวาน่าครับ สองแสนกว่าบาท ตัว Wu-Tang เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ คือผมอะ select มานานแล้ว แล้วผมคิดว่าไอ้ลายเนี้ยคนน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักมาก ตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ใช่เราก็จะมีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นกระแสหลักอยู่แล้ว แล้วราคามันเราเคยขายมาตั้งแต่แบบ ห้าหมื่น จนปัจจุบันตอนนี้ราคาที่ตัวนี้ที่เราขายก็ประมาณแสนห้าก็คืออันเนี้ยคนน่าจะรู้จักเห็นบ่อยอยู่แล้วครับ ก็คือ Nirvana Heart Shaped Box ใช่ก็เป็น ชื่อเพลงนะครับเออมันเป็นลายลายหนึ่งที่แพงเลยครับสำหรับ Nirvana คือเรามีหน้าร้านพี่เราก็รู้สึกว่าอยากหาอะไรทำเพิ่ม ด้วยการตอนนั้นเราแค่เอาแบบโลโก้กับกราฟิกที่ที่เป็นแบรนด์ของเราอ่ะ ก็ลอง จับจับใส่เสื้อดู แล้วมันก็รู้สึกว่ามันคลิกแบบคนดูคนที่เขาเข้ามาซื้อเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากลูกค้าเราก่อนเลย ลูกค้าเสื้อมือสองจนปัจจุบันก็มีแบบต่างชาติให้ความสนใจมากมายครับ จริงๆออนไลน์อ่ะเราก็ขายแต่ว่าของมันจะไม่ค่อยมีถึงออนไลน์เท่าไหร่ อย่างคนมาเลเนี่ยมาทีก็ยี่สิบตัว คนญี่ปุ่นบางทีมาขอดีลว่าแบบเขาจะเอาไป resell ที่บ้านเขาอะไรเงี้ย ผมอยากขายคนไทยมาก แต่ว่าด้วยความที่เราผลิตด้วยจำนวนนะครับ เราไม่ได้ยังไม่ได้แบบลงลึกถึงขั้นแบบเราต้องผลิตเยอะอะไรเงี้ย เพราะเรายังเน้นที่ use อยู่ครับ ยังเป็นเสื้อมือสองอะไรอย่างงี้อยู่ครับ ใช่ แต่ก็เร็วๆนี้น่าจะมีโปรเจกต์แบบทำให้คนได้ซื้อมากขึ้น ตอนนี้เหมือนมีทีมงานเพิ่มขึ้นแล้ว จากแบบหกคนเป็นสิบคนเป็นสิบเอ็ดคนสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ปลีกตัวออกมาเต็มที่ในเรื่องการ select ของมากขึ้นครับ เราก็ select มาเลย select ให้เน้นกว่าเดิมครับ ตรงเนี้ยเราเรา select ของที่เป็นแบบ ราคาหลักพันหลักหลายหลายพันหลายหมื่นอะไรครับ มาลงร้านนี้แต่ว่าผมเปิดสาขาสองตรงตรงเนี้ยใกล้ๆ ผมก็ต้องปลีกตัวไปทำร้านนู้น ใช่ตรงนู้นก็จะทำเป็นแบบเสื้อหลักร้อย เราก็รองรับกับแพลตฟอร์มที่คนดูเขาซื้อไหว ในราคาหลักนั้น ซึ่งเป็นส่วนมากลูกค้าจะมาจาก TikTok ครับ ตรงนั้น อันนี้ก่อน อันนี้ก็คือ พนักงานใหม่ล่าสุดเลย
ล่าสุดเลย
ใช่แต่ว่าเป็นเพื่อนผม คนนี้เขาก็จะทำแบบ feel เหมือนแบบทำเพจประมูล ก็คือเราเรามีหลายแพลตฟอร์มครับ มี Facebook TikTok ไอ จี ใช่ไหมครับ คนนี้เขาจะดูแลฝ่าย Facebook ก็คือทำเป็นแบบชุดประมูล เราจะลงเสื้อผ้าคนละแนวกันเลย กับหน้าร้านก็อาจจะเป็นผ้าบางผ้าบางก็คือแบบพวก feel เสื้อ แปดสิบเนี่ยครับ ซึ่งเราไม่ได้ select ขึ้นร้านเท่าไหร่ เพราะว่าคิดว่าคนยังไม่ได้ get กับ feel นี้ในใน location นี้ครับ ก็เลยเป็นโลกของออนไลน์ไปเลย แต่ถ้าพี่มาอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงจะเจอทีมงานเยอะเลย เพราะเขาเข้าบ่ายๆกัน คือถ้า Instagram กับหน้าร้านน่ะเขาก็จะขายแบบเสื้อตัวเป็นหมื่น อาทิตย์หนึ่งก็ออกห้าสิบตัว แต่เป็นแบบเสื้อราคาแพงเลย แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อหลักร้อยเงี้ยครับ อาทิตย์หนึ่งเราเป็นพันตัวเลย ที่ขายออกมันก็มันดีกันคนละแบบครับ อย่าง Facebook นี่เขายืนพื้นเลยวันละแปดสิบตัว เข้ามาทำกับ Sold The World หน้าที่หลักคือเราให้คำนิยามว่าคุณเป็นฝ่ายขายนะในการขายแต่ละอย่างเนี่ยมันมีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นแบบคอนเทนต์การใส่ใจดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือรับหน้าที่บทบาทแทบจะทุกอย่างเลยในการเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านได้ครับถ่ายรูปทำคอนเทนต์แพ็คของส่งของดูแลลูกค้าก็คือต้องมีพื้นฐานตรงนี้เลยส่วนหน้าที่ก็จะแบ่งกันอีกว่าใครจะทำอะไรแต่เบื้องต้นคือคุณต้องรู้ว่าทำแบบประมาณนี้ได้ โอ้ยห้าปีแล้ว ห้าปีอะผมด้วยด้วยใจเราอะอยากไปเปิดสาขาที่มันเป็นเอกเทศด้วยด้วยด้วยความที่แบบเราเรามีบ้านอยู่แถวบางนาครับเราอยากไปเปิดสาขาที่มันอยู่ใกล้ห้างคือบนห้างก็คือเปิดได้มันมีในแผนเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปลงเสื้อมือสองอะไรครับ แต่ถ้าเป็น shop shop หนึ่งเราอาจจะคิดว่าห้าปีผมก็คงน่าจะมีอีก shop หนึ่งที่อยู่นอกตลาดนี้ครับที่เป็น private แบบคนเข้าไปดูได้ทุกวันอะไรประมาณนี้ครับมุมนี้จะเป็น เสื้อหลักแบบหลักพัน up ครับมีทุกราคามีทุกแนวเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเสื้อแนวการ์ตูนเสื้อวงเสื้อภาพยนตร์อะไรครับก็จะเป็นส่วนมากจะเป็น select มาแล้วก็คือวินเทจที่ ค่อนข้างมีราคา ก็คือคนที่คนที่เล่นเขาจะรู้ว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่มีราคากลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อะไรอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ การ์ตูน NASCAR อันนี้หนึ่งหมื่นสองพันบาท
อ่า
ใช่ มีเยอะเลยครับ อย่างนี้บางตัวก็แขวนไว้
อืมคันเน้นๆแล้ว
ใช่อย่างนี้ก็ตัวนี้ก็เจ็ดหมื่นกว่าบาท ใช่ แต่ก็ไม่ต้องตกใจครับบางตัวก็ถูกครับ ใช่แต่จะเป็นราวเนี้ยที่มันจะเป็นราคาที่แบบค่อนข้างสูงแต่ก็ถ้ามาโซนเนี้ยโซนนี้ของ เนี่ยยังไม่เรียบร้อยเลยคือเมื่อวานเพิ่งเปิดลูกค้าก็ลื้อๆกัน
อ่า
โซนเนี้ยจะจะเป็นงานเก่าวินเทจเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นหลักร้อย ซึ่งถ้าเกิดคนชอบวินเทจอะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแนววงแนวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นพวกนี้ก็ได้ถ้าถ้ามีงบแบบไม่เยอะก็คือเป็นแนวลายสกรีนลายมันลายสวยๆเฉยๆครับ
ลายมันอ่า
ประมาณนั้นแต่เป็นรุ่นเก่าล้วนครับ
อืม
ราคาตรงนี้ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยบาท
อืม
ทุกตัว อันนี้ตู้นี่ตู้ผม
อันนี้จะเป็น
ผมเป็นตู้เซเว่นเก่า
ตู้เซเว่น
<laughs> ใช่ผมว่าแบบ select มาแบบเขาเหมือนเขาเลิกกิจการก็ไปขอซื้อเขามาอะไรเงี้ยแล้วมาบิ้วสีเพิ่มอะไรเงี้ย
แล้วพี่ไปได้มา
ใช่ตรงนี้ก็เป็น
โชว์ของ
ตู้โชว์เลย
ตู้โชว์เลย
ใช่แบบอันนี้ผมชอบมากฝั่งนี้ฝั่งนี้ ก็จะเป็นราคาหลักร้อยครับแต่จะมีหลายแบบ หลายราคามาก อยู่สตาร์ทอยู่ที่สี่ร้อยถึงเก้าร้อย
สตาร์ท
ใช่ครับก็จะเป็นงานวินเทจเหมือนกันอาจจะมีแบบ เกรดที่มันเขาเรียกว่าเกรดที่มันสวยขึ้นมาหน่อยอาจจะมี art มีการ์ตูนบ้างอะไรครับประมาณนี้ครับส่วนถ้าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็น merch merch ร้านทั้งหมด
อืมเป็นคอลเลคชันของร้านแล้ว
ใช่ คือตอนเนี้ย มันน้อยมาก
อืม
เพราะว่าเราเพิ่ง restock ไปแต่ก็หมดไวมากคือแบบ เอออย่างที่ผมพูดนะครับต่างชาติหน้าร้านก็โหดเหมือนกัน ซื้อโหดมาก
เอาทีเยอะๆเลย
ใช่ ใช่ นี่ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็น merch เพราะว่า ถ้าเกิดใครมีโอกาสแวะมาก็ มาเลือกชมดูได้ เพราะว่าเราเรามีค่อนข้างหลายแบบหลายปริ้นหลายแนวหลายคอนเซปต์ครับ
อืม
ที่แบบ select มาให้ให้ให้คนแบบชอบอะไรครับ ก็ฝากด้วยครับ ชื่อร้าน Sold the World นะ ก็มีทุกแพลตฟอร์มสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านก็ออนไลน์มีทุกแพลตฟอร์มเลย พวกพี่ๆไปสามารถเลือกได้ หน้าร้านเราอยู่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ครับ เรียนเชิญทุกท่าน ถ้าเกิดว่าใครว่างหรือว่าแวะมาแถวนี้นะครับ แวะมาหาเราได้ เปิดทุกพฤหัสถึงอาทิตย์ครับห้าโมงถึงเที่ยงคืน
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ